เราก็แค่ไปกดหัวใจให้แค่นั้นเอง
วันนี้ผมมีโอกาสมาเจอรถสวยคันหนึ่งครับ นี่ไงครับ
เหมือนเก้งจ่าครับ
เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าตัวเขาหน่อยดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อ้อสวัสดีครับผม ครับ
พี่ออดครับ
ครับ
ที่เห็นบนนี้คืออะไรครับ
อ๋อ แต่ลมครับเอาไว้ทัก
ของช่างไหนเอ่ย
อ๋อ ช่างต้นครับ เอาไว้ทักทายครับ
ของช่างต้น
ครับ
ใช่ช่างต้นปั๊มลมแต่งซิ่งไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่เนาะ
มีไว้ทัก
ชุดนี้โดนมาเยอะไหมฮะ
ก็ชุดนี้ก็อยู่ประมาณแปดพันประมาณรวมๆใช่ครับ
แปดพันเนาะ แล้วพี่ออสติดปั๊มลมถังลมตรงไหนมั้งครับพาชมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ปั๊มอยู่นี่นะครับปั๊มถังอยู่ท้าย นี่จะเป็นปั๊มกลางของช่างเต้ย ระบบช่างเต้ยปั๊มลมแต่งซิ่งนะครับปั๊มกลาง remap นะครับข้างบน
อ่าฮะ
แล้วก็ถังเป็นถังแก๊สของช่างเต้ยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
เป็นถัง LPG นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะฮะ โอ้
มีมีไว้ทักทายครับนี่ครับ เจอผมทักทายได้นะครับ
นี่นะครับคันนี้นะครับ
ทำลมที่นี่มีเพื่อนเยอะ
เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสได้ไปฟังเสียงกันนะครับ